นะครับเป็น2 big match 2 big team นะครับในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ว่าไงนะ
เอาละครับเกมการแข่งขันเริ่มแล้วโลมา
ครับผมครับ
FC เป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเล่นก่อนนะครับ
กี่โมงนะ
EQ ครับบอลอยู่ที่ EQ หมายเลข
โอ้
7เปิดออกข้างไป
ผมถามนิดนึงผมสามารถเอารถไปเองได้ปะ
ยังได้ทุ่มอยู่ครับสำหรับโลมา FC
ได้ไหมแล้วก็ตามคณะไปแล้วผมไปเจอที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
บอลอยู่ที่มะตูมตัดสินใจยิงเลยครับวันนี้ ผู้รักษาประตูของ GOZZILLA STAR FC ยังเป็นเดี่ยวชูพงอยู่นะครับไม่ใช่เดี่ยวชูพงครับขออภัยเป็นเดี่ยวมาเตะนะครับ
กี่โมง อ๋อไม่มีปัญหาคือตรงโปรแกรมสำคัญเราไปถึงก่อนแน่นอน แต่พออยากเอารถไปเองเพื่อจะแวะไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่อะไรอย่างเงี้ยได้ครับผม แล้วไปแจ้งไปว่าพรุ่งนี้พี่โทนเอารถไปเองดีกว่า
เกมยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่ครับพอตตี้โอ้โหพอตตี้เลาะไปซ้ายมาลูกนี้ยังโดนจิ้มสกัดออกไปได้
จะได้ตามคณะไปแต่ว่าเดี๋ยวตอนที่ผู้ว่าแถลงไปที่แจ้ง อะไรนะ
พอตตี้นี่ในทัวร์นาเมนต์นี่ยิงประตูสุดสวยมา 2ลูกแล้วนะครับ
น่าจะถูกนะอันนี้เบอร์น้องอะไรครับ ได้น่าจะถูกครับถ้าไม่ถูกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะโผล่ไปตอนเช้าแต่ว่าเอาเบอร์ทีมงานไปก่อน
แม่ลมแรงๆนะครับ รายชื่อปลิวหมดแล้วครับเนี่ย
แล้วเดี๋ยวยังไง ผมจะได้ประสานต่อ
นี่ครับภาพจากประตูผู้รักษาประตูของโลมา FC ครับซิโมนหรือไซมอน โอ้โหต้องปัดออกไปครับลูกนี้ แล้วก็ผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวของโลมา FC ครับมีจังหวะผู้เล่นของ GOZZILLA STAR FC เข้าไป
8 1
กระแทกซีโมนนะครับแม่แล้วก็วันนี้ แม่อย่างที่คุณโทนได้บอกไปครับปิตะบอยเกาเนี่ยกำชับลูกทีมมาเลยครับบอกวันนี้ต้องใจเย็นๆ
081297ครับ
แล้วก็แหมมาจังหวะมีการกระทบกระแทกกันก็มีการขอโทษกันด้วยนะครับมีการขอโทษขอโพยกันด้วย
คุณอะไรเอ่ย คุณฝนนะ
นี่ก็คือเพื่อนสาวคนสนิทของพิตะบอยเกานะครับ
อะไรนะฮะ
แหม นี่
เดี๋ยวอยู่ค้างคืน
เตะโอ้โหเตะ SDF ครับได้ยิงด้วยขวาดูนี่ยังติดบล็อกแนวรับของโลมา FC นี่ครับคนจักสำคัญของโลมา FC ครับต้องคนนี้ครับมาตูม แม่ทำผมทำเผ้าเหมือนพวกฮิปปี้เลยนะครับ
ก็มาตูมนี่ ไปเยอะแต่ยิงไม่เยอะนะแต่ก็เรียกว่าเป็นตัวขับเคลื่อนเกมรุกที่ดีมากครับของทางโลมา FC ครับ พิตตี้อีกแล้วนะครับแจมอีกแล้วนะครับ ไอ้นี่ให้ภาคบอลก็คอยแต่แซวพิตตี้
โอ้โหบอลหลุดมาลูกนี้แต่ว่าไม่ทันตั้งโตแล้วยิงด้วยซ้ายอีกทีครับพอตตี้
น่าเสียดายครับพอตตี้จังหวะนี้ได้ล่อเป้าคนเดียวโล่งๆแล้วนะครับ ยิงไม่เข้าเองครับ
ได้ล่อเป้าเลยเหรอครับพอตตี้
ครับ
คุณโทนเคย
เคยครับ
ล่อเป้านี่เหรอครับ
ก้าวข้าวครับก้าวข้าวครับ คุณเคยไหมครับ
เคยครับ
ล่อเป้านี่แหละครับ
ล่อหัวกะทิครับผม
ไอ้นี่
ต่อเลยจนมุมลงไป
หัวไวมากเลยเป็นคนหัวไวเป็นคนที่มีความสามารถสูงมาก เป็นคน
อย่าชมกันขนาดนี้ครับผมมีทุกวันนี้ได้ก็คงต้องขอบคุณทนคุง
เหรอ
เอาแล้วครับมาอีกแล้วGOZZILLAโอ้โหลูกนี้ดึงจังหวะหลอกซีโมนครับโอ้แต่ว่าพอดึงจังหวะหลอกแล้วบอลมันไปสู่เส้นหลังแล้วมุมมันก็ไม่เหลือแล้วครับ
โอ้ตอนนี้ตัดโจบอยเกาครับแหกปากลั่นเลยครับ เชียร์ครับผู้จัดการทีมนี่ครับซิโมนนี่เริ่มหน้าเซ็งแล้วนะครับ เริ่มจะเซ็งแล้วครับเกมรับตัวเองนี่เอาเกมรุกของทางGOZZILLAไม่ค่อยอยู่ครับทำให้ซิโมนเริ่มเซ็งแล้วครับ เกมตันก็อยู่ครับตี้พอตตี้ พยายามจะแง้ออกมาเสร็จมาตูมครับGOZZILLAชิงมาไม่ได้ครับ พิตะครับตะโอ้ ตัดกันไปพอตตี้ เปิดเข้าไปไม่ดีครับ
เกมยังดูเหมือนจะยังเกรงด้วยกันทั้งสองทีมนะครับแต่ช่วง
ครับ
5 นาทีแรกนี่ถือว่าGOZZILLAวันนี้มาค่อนข้างดีครับ แต่อย่าลืมว่าคู่นี้นัดแรกเจอกันนี่เป็นโลมา
โอ้
FC ชนะนะครับ
ค่อนข้างจะพลิกล็อกนะฮะแต่โลมาหลังๆมาสะดุดมาเสียแต้มบ่อยนะครับทำให้สถานการณ์เนี่ย พลิกกลับมาอีกครั้งทำให้GOZZILLAขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงในตอนนี้นะครับ
แล้วก็นำอยู่หลายแต้มด้วยนะครับโอ้โห
โอ้โหนี่แต้มเหรอครับ
พี่ครับผม
ครับ ก็ แซวมากี่นัดแล้วเนี่ยแซวมา5-6 นัดละ
7นัดนี้น่าจะนัดที่7นัดที่8ละ
เอาเท่าที่มาสิ
นะครับประมาณ6
แซวมาตั้งนานก็ไม่เคยได้อะไรขึ้นมากับชีวิต แต่ก็ไม่ท้อนะ เอาละครับพอตตี้
ท้อได้แต่ห้ามถอย
จัง ติดครับอีคิวเปิดออกมาทางขวาครับ มาครับ
EQ เนี่ยพูดถึง EQ ผมเห็นผลงานของ EQ แล้วนะเป็นผลงานโฆษณานะคุณโทนะ
ครับ ส่วนใหญ่ EQ เขาจะเล่นโฆษณาพวกลูกอมอะไรพวกนี้
ใช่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 คุณเห็นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมก็ว่าไอ้นี่หน้าคุ้นๆ โอ้อยู่ในโฆษณานี่ดูเขามี
ช่วง
character ดีเหมือนกันนะ ดูเขามี character ดีเหมือนกัน
จังหวะนี้ปาล์มปวารา ได้ฟาวครับ ได้ฟาวอาร์ตอรรถพรสุวรรณจะมาเล่นลูกนี้ครับ จากภาพยนตร์เรื่อง Beautiful Boxer ครับ วันนี้อาร์ตเป็นกัปตันทีมเองรู้สึกโอ้
พิตะแบบนี้เป็นตัวสำรองนะครับ
พิตะเป็นตัวสำรองครับ ที่ลงไปหมายเลข 9เป็นแชมป์นะฮะ ปาปวราครับกระชากหนีประตูมาทางซ้ายครับปาล์ม เจอมาตูมบังอยู่ปาล์มไม่ได้คืนหลังกลับไป ตั้งกันใหม่ครับที่ อาร์ตแทงเข้ามาตรงกลางครับพอตตี้เจอคิวบัง คือถ้าใครเคยดูโฆษณาลูกอมตัวนั้นคุณจะไม่อยากเชื่อว่า อีคิวจะเล่นบอลเก่งขนาดนี้นะ
ดูจากสภาพในโฆษณาเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ครับ นี่พี่พลึกมาแล้วนะครับผู้รักษาประตูของทีม GOZZILLA ของทีมสารแดนะฮะ
โอ้พี่พึกแต่งตัวเป็นฮิปฮอปเลยนะ
พี่พลึกเป็นไง
เป็นคนดี
กับหมายเลข23ของโลมาที่เป็นแอมมี่ครับ
แอมมี่จาก The Bottom Blues
เพิ่งแต่งงานไป
ถูกต้อง
โอ้โหเปิดมาจังหวะนี้ครับโอ้โหมงได้ลุ้นเลย
โอ้โห ลูกนี้ ทาโร่ครับ
ทาโร่ดิเรกสินดำรงศรีครับมงได้ลุ้นเลย
นี่ก็เป็นตัวหลักของทีมโลมา FC นะครับสำหรับทาโร่
ครับ ก็ใครอยากดูเรื่องราวของแอมมี่นี่สารแนดาราฉบับใหม่นะครับมีสัมภาษณ์ด้วยนะครับ เอาละครับ เป็นเตะลุยมาเตะแล้วโหแชมป์ได้ยิงครับนี่ครับสาวภาษาจาก SDF ครับ โอ้โหสุดท้ายจบด้วยนักร้องนำครับแชมป์ครับได้ลองยิงครับ โอ้วันนี้แชมป์ดูหัวยุ่งๆนะ
รีบมาสิเตะคู่แรกอะสิ
โอ้ประตูต้องลงไปช่วยล้วงบอลจากทางด้านหลังเลยครับ
คุณโทนเคยไหมครับ
ไม่ เคยอะไรครับ
ล้วงบอลนะครับ
ก็ไม่เคยครับ เคยล้วงอย่างอื่นครับ
อะไรอ่ะ
ล้วงไหครับ
โอ้โห คุณออกเสียงคำว่าไหเลยครับ
ครับผม
อุ๊ยน้องหมวยก็มาวันนี้
น้องหมวยเป็นประชาสัมพันธ์ของที่นี่
อ๋อเหรอ ของสนามหรือของ
ไม่รู้เหมือนกัน ของการแข่งขันเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันของสนามหรือของอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ถ้าอย่างนั้นต้องไปถามคุณวันกล้าซะละ จำ
อย่าไปถามเจ๊ตูนนะ แกไม่ตอบแกกักไปหมดอ่ะ
กักเฮ้ย
แกเป็นห่วงเพื่อนฝูงแกไง
ล่ะห่วงเพื่อนฝูงหรือห่วงตัวเอง
ไม่น่าเอาลูกมาก็เรตติ้งตกแล้วมาเฮ้ยแล้วมากักคนอื่นอีก
แล้วลูกก็ซนซน
ฮะตอนนี้ลูกโดนตีละนิ่งละโอ้ประตูลุยขึ้นมาครับ ปามปวราครับยังทำได้ดีครับไล่บี้จนประตูนี่บีบมุมจนประตูมาเล่นไม่ได้ครับอีคิวต้องมาช่วยแล้ว จังหวะนี้เปิดยาวขึ้นมา พลิกก็โหเพชรครับ แล้วจังหวะนี้ยิงแถวสองเลยครับทาโร่ดิเรกสินดำรงศรีครับ ซัดด้วยซ้ายครับมาไม่ตรงกรอบครับต้องขอโทษเพื่อนๆเลยครับ โอ้ดูครับ EQ เนี่ยดูนึกเห็นว่าเห็นหน้า EQ ไหมครับนึกถึงโฆษณาของลูกอมที่อมแล้วเย็นๆนะครับ
รู้สึกในโฆษณาเนี่ยเขาจะเล่นเป็นขโมย
มา
ใช่ไหมเล่นเป็นโจรหรืออะไรทุกอย่าง
เล่นไปผมจำไม่ได้แล้วแต่
ที่วิ่ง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 ไปอ่ะ <laughs>
ผมรู้สึกแกจะเล่นหลายเรื่องเลยนะโฆษณาเนี่ย
ใช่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 ตัวที่ผมดูเนี่ยเหมือนแกเล่นเป็นขโมยอ่ะ
นี่ครับพี่ตาบอยสเกลครับวันนี้ กัปตันทีมตัวจริงของ GOZZILLA วันนี้เป็นตัวสำรอง หมายเลข14ที่เห็นกันอยู่นี้นะครับก็คือทางด้านของ วีเจแชมป์นะฮะ
เจแบงค์ป่ะฮะ
วีเจแบงค์ครับขอประทานอภัย
อืม
วีเจแบงค์นะครับพุทธิพงษ์คงสมศักดิ์สกุลครับ เอาครับตอนนี้เกมค่อยๆเดินไปเรื่อยครับ GOZZILLA ขึ้นมาแล้วยิงไกลอีกทีครับติดบล็อก มาตูมเก็บบอลได้มาตูมพาบอลแหวกมาแหวกเตะมาแล้วครับ แหวกโอ้โหมากระแทกกันครับกับทางด้านของพอตตี้ในจังหวะนี้ครับ คุณชอบแหวกไหมครับเลี้ยงบอล
ชอบครับผม
อ๋อ
คือผมเป็นประเภทสไตล์ลากเลื้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแหวกเป็นประจำอยู่แล้วอย่าว่าแต่แหวกเลยครับเลี้ยงแหกกองหลังผมก็เลี้ยงมาแล้วนะฮะ
อ๋อ ครับครับครับ ดีมากเลยครับ
ครับผม คุณส่งอะไรมาครับเนี่ย แล้วผมก็เป็นคนปากพล่อยปากไว
ล่าสุดนี่คุณถึงขั้นแหกค่ายเลยนี่ครับ
อะไรนะครับ
แหกค่าย
โอ้โหแน่นอนครับผมผมก็ยังตามมาเล่น
จังหวะนี้โอ้โหต้องเซฟครับเดี่ยวเสกสรรสุทธิจันทร์ครับเจอฟรีคิกลักไก่ของโลมาเข้าไปนึกว่าจะไม่มีอะไรครับลูกนี้
เอ้าโอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวต้องออกแดงเซฟดีครับพิตตี้ของแอร์เอเชียที่คุณแจ็คอุ้ยอุ้ยอยู่นั่นแหละครับเวลาเดินมาอ๋อ
นี่คนนี้มาใหม่น่ารัก
เดินผ่านทางซุ้มผู้บรรยายทีแจ็คเล็กก็อุ้ยทีเอาเดียวจังหวะนี้เอาไม่อยู่โจ๊กเกอร์กระโดดเตะโอ้โหดีว่าอาร์ตอรรถพรเคลียร์ไว้จากเส้นยิงซ้ำประตูเอาเข้าไปเลยครับมา โอ้โหเป็นประตูขึ้นนำของโลมาเอฟซีจากจังหวะลูกครุกคิกจังหวะนี้จบโดยมะตูมอภินันท์แรงเขตการครับ
โอ้จังหวะนี้ถ้าจะโทษใครสักคนหนึ่งก็ต้องโทษเดี่ยวแล้วครับจังหวะนี้ก็พูดตรงๆครับเพราะว่าออกมาตัดบอลเนี่ยออกมาตัดบอลไม่ดีครับไปโดนทาโร่เนี่ยดูเหมือนจะยืนบังๆอยู่แล้วเหลี่ยมมันไม่ได้แล้วนะครับ
โอ้
นี่แหละครับภาพก็จับมาครับเดี๋ยวก็เซ็งเหมือนกันบอกเอ้ยไอ้ตังทำไมไม่หายเจ็บ
คือจริงๆเนี่ยต้องชมมะตูมด้วยนะที่ยิงได้ดี
ครับ
คือมะตูมยิงดีมากเลยครับอภินันท์แรงเขตการยิงยัดแล้วก็มุมดีมากน้ำหนักและทิศทางดีจริงๆกาแฟครับผมสั่งให้เขาซื้อมาให้
อันนี้น้ำอะไรฮะ อ๋อกาแฟอ๋อเยี่ยม thank you good นะครับ
กลัวว่าพวกเราจะล้มไปก่อนเอามาแก้วหนึ่ง
เมื่อวานก็โอ้โห7 โมงเช้า
เอาเลยครับชอบเลือกส่วนตัวมาคุยกันครับเฮ้ย
เล่นเอาไข้ขึ้นเลยบอกตรงนะเมื่อวานเนี่ย
ก็ ไม่พักไม่ผ่อนอะทำงานจะรวยไปถึงไหนระวังไม่ได้ใช้เงินเนอะ
โอ้ยไม่มีปัญหาหรอกเรื่องใช้เงินอ่ะผม
ด้วยความเป็นห่วง
หาเรื่องใช้ได้เรื่อยๆแหละ
โอ้ทำงานจนป่วยทุเรศ
ละ
ผมเนี่ยแหละตอนนี้ <laughs> หวัดกินงอมแงมเลยอ่ะ
ก็คุณทุกงานเลยนี่
บอกแล้วอยากโหมอย่าโหม
ทุกงานเลยอ่ะ
เดี๋ยวเหมือนผม
เนี่ยบอกตัวเองเถอะไอ้เรื่องทุกงานอ่ะ
เหรอ เราสองคนเนี่ยต้องดูแลมาดูแลสุขภาพตัวเองได้แล้วนะ เดี๋ยวจะไม่ได้ใช้เงินหลายคนเขาเป็นห่วงมาว้าวได้ไงได้ไงได้ไง
ครับ เอ้ย อะไร
ได้ฟรีคิกระยะอันตรายครับ GOZZILLA ใครจะยิง
พอตตี้หรือเปล่าครับซ้ายยืนอยู่ที่บอลวิ่งข้ามไปข้ามสองคนโอ้แล้วสูตรนี้ แม่ไม่ดีเลยครับ
ครับ โอ้สูตรนี้แม้แต่พี่ตะบอยสเกลนี่ยังโห่เลยครับแซวลูกทีมตัวเองครับว่าคือคิดกันอยู่ตั้งนานครับวางแผนกันอยู่ตั้งนานสุดท้ายยิงโอ้โหยิงไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวมาดูครับ เนี่ยฮะโอ้โหอุตส่าห์คิดสูตรตั้งนานผมมีโอกาสคุยกับทาง SDF ทั้งแฮกทั้งเตะที่สนามบินขอนแก่น
ครับ
เป็นเรื่องจริงที่ตังอาจจะเสียใจ
อะไร
เตะแฮกถามผมว่าพี่โทนครับพี่มีรู้จักดาราที่เล่นประตูเก่งๆสักคนไหมครับ
<laughs>
ผมถามเฮ้ยแฮกแล้วตังอะ
อ่า
ก็ตังก็เดี๋ยวให้เล่นเป็นในบางแมตช์ครับ